วันนี้โทนฟ้านี่เยอะจริงๆ
ใช่ นานๆจะมีสีฟ้าๆขนาดนี้เยอะๆเนาะ
ค่ะ
ถ้าเพศผู้เราจัดโปรพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าเรามีผู้เยอะค่ะ
ค่ะ
อ่า ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หางเหลืองมาก
หางเหลืองมากใช่ไหม
ใช่
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่อั๋น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อ่า เลิฟเบิร์ดค่ะ
ค่ะ เยอะเลยวันนี้
นกรุ่นๆเลยค่ะ
ค่ะ
เอ่อ อายุประมาณ หกเจ็ด เดือนค่ะ
ค่ะ <laughs>
ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะ
ใช่ค่ะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ มีหลายคอกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ขอบตานะ
ใช่ค่ะ สีสวยเนาะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เห็นไหมลูก หลบกันใหญ่เลย ชอบเล่นฉิงช้าด้วยบ้านเนี้ย
ก็คือสีฟ้า
<laughs> ค่ะ
ล้วนๆ
<laughs> ล้วนๆ ฝาล้วนๆ ใช่ไหมลูกฮะ
<laughs> ใช่ จ้า อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้จะโตกว่าชุดเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้โตกว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีหลายสีเลยนะ
ค่ะ อันนี้มีหลายสีค่ะ มีทั้งผู้ทั้งเมียค่ะ
ค่ะ
ราคาเดียวกันค่ะ
เป็นขอบตา
สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ สามร้อยห้าสิบนะ
ใช่
ค่ะ มีเยอะเลยอ่ะ วันนี้มีให้เลือกเยอะเลย
ค่ะ วันนี้ใครอยากจะเลี้ยงเลิฟเบิร์ดมาเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็เลิฟเบิร์ดสีฟ้าอีกกรงหนึ่งนะคะ
วันนี้สีฟ้ามีเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
มีหลายกรงเลย
สวยๆเลยค่ะ มีให้เลือก
อายุ อายุเท่าๆกันเหรอคะ
อายุไล่ๆกันค่ะ ผัดกันก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่า ก็สามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ ราคาเดียวกันเลยค่ะ มาเลือกได้เลยค่ะ
ค่ะวัน วันนี้โทนฟ้านี่เยอะจริง
ใช่ นานๆจะมีสีฟ้าๆขนาดนี้เยอะๆเนาะ
ๆ ค่ะ
อันนี้ก็มีหลายสีเลยนะคะ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะคะ
ค่ะ <laughs>
อายุไล่ๆกันนะคะ อันนี้จะโตกว่าชุดสีฟ้านิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ยังไม่พร้อมทำใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นบางตัวเท่านั้นค่ะ นอกนั้นก็ยังไม่พร้อมทำนะคะ
มี morph ด้วยใช่ไหมเนี่ย
จ้าเลี้ยงอีกสักพักหนึ่งเนาะ
เนี่ยตัว morph ไหมคะเนี่ย
ค่ะใช่
โอ้ หลบไปหลบมาใช่ไหมลูก
<laughs>
<laughs> ค่ะ อันนี้ก็มี
อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะ เลือกได้เลยนะคะ จะเอาสีอะไรก็ได้นะคะ
มีหลายสีเลยนะ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยค่ะ
ค่ะ ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะ
เห็นไหมเนี่ย น้องเล่นชิงช้าอยู่ตัวเดียว <laughs> อ๋อ เห็นอยู่ <laughs> โอ้ ชอบเหรอลูกฮะ
เดี๋ยวก็ไปเกาะเป็นกลุ่มๆอันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะคะ
อ่า
คนละบ้านกันค่ะ
โอ้โห เยอะจริง
ถ้าลูกค้าชอบสีโทนนี้ก็มาได้เลยนะคะ
ๆค่ะ
ปากสีแดง น่ารักน่ารัก
ค่ะ ก็สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน
สามร้อยห้าสิบเท่ากันเลยค่ะ วันนี้ได้เลือกเยอะเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าว่างก็แวะมาช็อปเลยนะคะ
โอ้โห เล่น อุ๊ย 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 มาแล้ว เล่นชิงช้า
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ วันนี้มีเยอะเลยนะ
จ้า
มีหลายสีให้เลือก
น่าจะหลายร้อยแหละครับ
หลายร้อยตัว แต่ไม่มี
มาเลือกได้เลยค่ะ
ไม่มีขอบตาไม่มีเนาะวันนี้
อ่าขอบตาจะเหลืออยู่แค่สองหน่วยค่ะ แต่ยังเบบียังสามเดือนกว่า
อ๋อ อ๋อ
ยังเด็กอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงส์เพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงส์เพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ไม่ขอบตานะคะ
ค่ะ
จะมีน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเอ่อช่วงนี้ไม่ค่อยมีขอบตาออกมาเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ไม่ขอบนะ
ใช่ค่ะ อันนี้อายุประมาณสามเดือนกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าไงเด็กๆ
ราคาเท่ากันนะคะ
สียังไม่ค่อยเต็มใช่ไหมลูก
ใช
ยัง่ไม่สวยนะ
ยัง
หนูยังเด็กอยู่
หน้ากากยังไม่ขึ้นค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เท่ากันเลยนะ
ค่ะ มาเลือกได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้หงส์หยกนะคะ
ค่ะ หงส์หยกน้อย
ค่ะมีอายุอายุยังไม่พร้อมทำนะคะ
ค่ะ หนูยังเด็ก
แต่ก็น่ารักน่ารักค่ะ ไม่โตมาก
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ เล่นชิงช้าด้วยเนี่ย โซนนี้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ หงส์หยกก็ยังมีเข้ามาตลอดนะคะพี่
น้อยแล้วค่ะ
น้อยใช่ไหม่
ใช
ค่ะ เล่นชิงช้าไม่สนใจเลยตัวเนี้ย
<laughs> ให้มาอยู่ตรงล่าง
อ่า
กินนอนเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
แต่เขาตัวใหญ่อยู่นะน่ะ
กินกินเก่งค่ะกินหมดถ้วยทุกวันเลยค่ะ
กินเก่งนะเนี่ยดูเนี่ยสามตัวเนี้ย
กินเก่ง
อ้วนเลยนะเนี่ย หนู หนูอ้วนแล้วนะน่ะลูก <laughs> น่ารักเชียว กินเก่งเหรอลูก
ใช่
ค่ะ ไหนไปโชว์ตรงนู้นหน่อยไหมฮะ ไปไหมอ่า ไปไหมอ่า <laughs> อ่า
สบายไงอยู่กรงนี้
เอากินกันสนุกเลย
จ้า cockatiel กรงรวมนะคะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยค่ะ
รวมเลยนะกรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
บางคู่ก็พร้อมทำแล้วนะคะ
ค่ะ
เขาอยู่ด้วยกันน่ารักดีก็เลยปล่อยกรงบินเลยค่ะ
ค่ะ
มีหลายสีนะคะ ราคามีตัวละแปดร้อยกับตัวละเก้าร้อยนะคะ ถ้าสีเหลือง
ค่ะ
สีเหลืองหนึ่งพันบาทนะคะ
ค่ะ
จ้า
สีขาวล่ะคะ
สีขาวเก้าร้อยค่ะ
ค่ะ
มีมีหลายตัวค่ะ มีสิบกว่าตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะใช่
กระจายกันอยู่อ่ะเขาอยู่กรงบินไง
เขาชอบอยู่กรงบิน
ค่ะ บางตัวก็เหมือนจะเข้าหาอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
เชื่องเชื่องอ่ะ จะเข้าหาอยู่บางตัว อันนี้ก็เนี่ยตัวใหญ่นะเราอ่ะเล่นสนุกเลย
จองชิงช้า <laughs> จองชิงช้า
<laughs> โอ้ยจอง จองเลยเหรอลูกฮะ เหมือนเชื่องเชื่องเนาะ
เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนอาหารก็วิ่งลงมาค่ะ
อ๋ออ่ามีการเปลี่ยนท่าด้วย
ค่ะ เขาไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
อันนี้เริ่มเข้ารังเหรอลูก สีนี้เท่าไหร่นะคะ
เก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยค่ะ
ใช่
มีให้เลือกเยอะนะ
แล้วจะมีสีเหลือง สีเหลืองแจ๊ดๆเนี่ยค่ะ ตัวละพันหนึ่ง
อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้วหลบไปแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
ไปทั่วแล้วตอนเนี้ยเยอะไง <laughs>
หงอนตั้งๆตัวผู้เลยค่ะนั่นสีเหลือง
ก็ หงอนต่างๆ
หงอนสูงๆตัวผู้
ค่ะ
มีทั้งผู้ทั้งเมียนะคะ
อ่า
ลูกค้ามาเลือกได้เลยค่ะ อันนี้บลูพายนะคะ
ค่ะ
กำลังหัดแทะค่ะ กินข้าวโพดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าให้กินข้าวโพดอย่างเดียว แล้วก็กินอาหารป้อนสามมื้อค่ะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ อันนี้
กำลังเริ่มเริ่มจะฝึกบิน
ค่ะ โอ้
<laughs> เริ่มจะบินหนี
จะบินแล้ว จะบินแล้ว
แล้วก็กำลังกินมือเลยค่ะเวลาจับ
อ่า <laughs>
เช็คเพศให้แล้วนะคะ เพศเมียค่ะ สามหน่วยเลยค่ะ
อ๋อเพศเมียทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ราคาสองสองพันสามบาทสองพันสามร้อยบาทค่ะ พร้อมใบ
ค่ะ เป็นเพศเมียนะ
จ้า
ค่ะ
อีกแป๊บเดียวก็ขึ้นกรงได้แล้วค่ะ
ค่ะ
จ้า จะกินกินมือ
<laughs> หิวเหรอลูกหิวเหรอ
ค่ะกำลังวัยกำลังกินมือเลยกินมือคนป้อน
อ๋อ <laughs>
อันนี้บลูพายนะคะ
ค่ะ สูงมากเลยมองไม่เห็นเลยลูก
ค่ะเช็คเพศแล้วนะคะ เพศเมียค่ะ
ค่ะ เป็นเพศเมีย
ค่ะ ถ้าลูกค้ายังขาดคู่อยู่มาเลือกได้เลยนะคะ เพศเมียมีสามหน่วย
ค่ะ
จ้ะที่อยู่ตรงนี้มีสามหน่วยเนาะบลูพาย
ข้างล่างด้วยนะคะ
จ้ะ
อันนี้ด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เพศเมีย
มีประมาณหกเดือนกว่าแล้วก็แปดเก้าเดือนค่ะ
ค่ะ
จ้า
ข้างล่างนี้ด้วยนะ
ใช่ น่ารัก
ไหนเอ่ย อันนี้ด้วย
จ้า
ค่ะ เป็นเพศเมีย
เช็คเช็คเพศให้แล้วค่ะ เพศเมีย
ค่ะเป็นเพศเมียทั้งหมดนะ
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
ราคาสามพันค่ะ
สามพันเช็คเพศให้
จ้ะ จ้าค่ะ อันนี้ blue yellow นะคะ เพศผู้นะคะ
ค่ะ
ตตัวนี้อายุปีกว่านะคะ
ค่ะ
ใช้งานได้แล้วค่ะ อ่า ถ้าลูกค้ายังขาดคู่อยู่มาเลือกได้เลยนะคะ
ค่ะ เป็นเพศผู้
ราคาห้าพันบาทค่ะ
เพศผู้ห้าพัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูเข้มจ้า
อะไรอะลูกฮะ ทำไมอะฮะ
ตามจริงอยู่กรงล่างกรงบนเพิ่งว่างไงย้ายมาอยู่กรงบน
<laughs> อ่า อ๋อเพิ่งย้ายกรง
ใช่
ค่ะ
อันนี้ blue normal นะคะ
ค่ะ
เช็คเพศแล้วนะคะ เพศผู้ค่ะ
อายุเท่าไหร่กรงเนี้ย
เก้าเดือนค่ะ
ประมาณเก้าเดือนค่ะ
ใช่
อันนี้ก็เช็คเพศแล้วเหมือนกันนะ
ค่ะ เพศผู้ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกอยากได้เป็นตัวเมียค่ะ แต่เช็คแล้วไม่เป็นเมียค่ะ เป็นผู้
<laughs> หาค่ะเพศเมีย
ใช่
ราคาเท่ากันไหมคะ
ราคาเท่ากันค่ะ
ค่ะมีประมาณสามตัวนะ
จ้ะ
ถ้าเป็นเพศผู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาเท่ากันไหมสามตัว
ค่ะ สีบูเข้ม
ค่ะ
ห้าพัน บาท
ค่ะ
เพศผู้ ราคาเท่ากันค่ะ ห้าพัน บาทสามตัว
ค่ะ
มีอยู่สามตัวนะคะ
ค่ะ
จ้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นบูอ่อนนะคะ บูพาย
ค่ะ
เอ่อ เข้าคู่ให้แล้วนะคะ จับคู่ให้แล้วค่ะ
ค่ะ
ผู้เมียค่ะ
ค่ะ คู่อยู่ข้างบน <laughs> อันนี้หลบอย่างเดียวเลยค่ะ
คู่หนึ่ง หกพันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ อันนี้จับคู่ไว้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณ แปดเก้า เดือนนะคะอายุ
ค่ะ แปดถึงเก้าเดือน
ใช่ค่ะ ถ้าลูกไปมีลูกก็ลูก ลูกค่ะก็มีลูกคอกแรกเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นนกรุ่นขึ้น
อายุประมาณสักเท่าไหร่ถึงจะเริ่ม
บางตัวก็ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งได้ใช่ไหม
ค่ะแป๊บเดียว บางตัวสมบูรณ์มากก็อาจจะทับเร็วค่ะ
ค่ะ แปดเก้าเดือนอะไรเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คู่ละเท่าไหร่นะคะ
อันนี้คู่ละ หกพันห้าร้อย ค่ะ
คู่ละหกพันห้า
ค่ะ
ค่ะ แล้วไปก็เตรียมรังเพาะได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ให้เขาปรับสภาพอีกนิดนึง
ก็จับคู่ให้แล้วเขาก็อยู่ด้วยกันดีค่ะ
อ่า ค่ะ
ไม่ทะเลาะกันเนาะ ไปก็อาจจะ ไม่ไม่ต้องเฝ้าระวังตีกัน
<laughs> ค่ะ
ไปแล้วก็เอ่อนั่งดูสักวันหนึ่งก็
<laughs>
ถ้าไม่ตีเขาก็ไม่ตีแล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้เขาน่าจะรักกันดีแล้วมั้ง
ค่ะ ค่ะ อันนี้พายแอปเปิลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าอันนี้จะเป็นคู่ละ คู่ละ สี่พัน ค่ะ ตัวหนึ่ง สองพันห้าร้อย ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือนกเป็นคู่
จ้ะ
ค่ะ บังมิดเลยอ่ะลูก ไอตัวหนึ่งไม่เห็นเลยอ่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้ใกล้ใกล้ใกล้จะทำได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้นี่บังหมดเลยนะเนี่ย
มัน จ้ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
<laughs> ยืนเบียด
ค่ะ อันนี้คือคู่กันนะ
จ้ะใช่
ค่ะ พร้อมใบเช็คเพศใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ผู้เมียจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะคะ ผู้เมียนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ประมาณ สิบเอ็ด เดือนค่ะ
ค่ะ คู่นี้นิ่งอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยหลบ
ถ้ารับคู่นี้เอ่อ ถ้าซื้อซื้อเพศเมียนะคะ เพศเมียราคาพร้อมใบ สองพัน บาทค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเพศผู้เราจัดโปรพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าเรามีผู้เยอะค่ะ
ค่ะ
อ่า ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
ค่ะ ถ้ารับเป็นคู่เท่าไหร่นะ
ถ้ารับเป็นคู่อย่างนี้ก็คือ สามพันหกร้อย บาท
ค่ะ
ค่ะพร้อมใบ เพราะเรามีสแปร์ตัวผู้เยอะเลยค่ะ
นิ่งอ่ะ ค่ะอ๋อเพศผู้เยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จัดโปรตัวผู้หน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะเผื่อลูกค้าขาดตัวผู้ก็จะได้มารับได้เนาะ
ค่ะ
มีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะที่เช็คเพศแล้ว อันนี้ก็ pineapple นะคะแต่แดงเยอะค่ะ
ค่ะ แดงเยอะ
ค่ะ อันนี้ผู้เมียค่ะ
ค่ะ
ค่ะลูกค้าจะแยกก็ได้นะคะแล้วแต่ลูกค้าค่ะ
อายุเท่าไหร่คู่นี้
อ่าอันนี้อายุอ่าถ้าคู่นี้พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รออีกเข้ารังจับคู่เข้ารังเตรียมเตรียมกรงให้พร้อมค่ะอ่าอันนี้ก็จะเร็วหน่อยนะคะอันนี้อายุโตกว่าค่ะอันนี้จะเป็นนกโตกว่าคู่นี้ราคา
ค่ะ
ห้าพัน นะคะแต่ถ้ารับคู่นี้คิด สี่พันห้าร้อย ค่ะลดให้ค่ะ
ค่ะ สี่พันห้า
ค่ะ
ค่ะ คู่นี้ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้จะนิ่ง
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คู่ละ สี่พันห้าร้อย
ใช่ค่ะคู่นี้จะแพงแพงกว่าเพื่อนอ่าจ้ะ
ค่ะลดให้ ค่ะ หน้าร้านขายอยู่ที่ ห้าพันเหรอพี่
ใช่ค่ะ ห้าพัน
ค่ะ
ลูกค้าจะรับลดให้ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ เหลือ สี่พันห้าร้อย
ค่ะ
ค่ะ
สวยตัวใหญ่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นกโตพร้อมทำได้แล้วนะคะ
ค่ะ พร้อมทำ
อันนี้เป็นกรงรวมค่ะอันนี้ยังไม่ทราบเพศนะคะอันนี้ถ้าถ้าถ้าลูกค้าเน้นเน้นอยากได้กรงนี้เดี๋ยวเช็คเพศให้นะคะ
ยังไม่ได้เช็คเพศ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ค่ะถ้าเป็นเพศผู้ก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะถ้าเป็นเพศเมียก็
ค่ะ
สองพัน บาทค่ะ
ค่ะ เป็นกรงรวมเลยนะ แต่ยังไม่ได้เช็คเพศ
ใช่
แต่
ใช่ค่ะถ้าลูกค้าเน้นอยากได้กรงนี้นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านจะเช็คให้
ใช่ค่ะ
ฟรีใช่ไหมคะพี่หรือว่า
ค่ะเช็คให้ฟรีค่ะตามราคาที่บอกค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่กรงบินนะคะกรงบินรวมค่ะอันนี้รวมไว้ให้แล้วนะคะเพศผู้ล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นเพศผู้นะ
ใช่ค่ะ
มีประมาณสักกี่ตัวเนี่ยพี่เยอะเนาะ
เยอะอยู่ค่ะ
ค่ะ
เพศผู้เยอะอยู่ค่ะที่ยังไม่ได้เช็คขึ้นอีกก็มีอีกหลายกรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ กรงนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่
ค่ะ กรงนี้ถ้าลูกค้าให้เช็คเพศให้ก็ละตัวผู้ราคา หนึ่งพันหกร้อย ค่ะตัวเมียราคา สองพัน ค่ะ
ค่ะ ก็จะตื่นๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ หลบอย่างเดียวเลยพอเข้าไปใกล้อ่ะ
จ้องเราใหญ่
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็กรีนชีคนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็มาใหม่ค่ะยังไม่ทราบเพศนะคะ
อ๋อ นี่เพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้เช็คเพศ
อ่า ค่ะอย่างที่ตกลงถ้าลูกค้าชอบ
ค่ะ
รุ่นไหนเดี๋ยวทางร้านเช็คให้ค่ะถ้าเป็นเพศผู้
ถ้าเป็น
หนึ่งพันหกร้อย บาท
ค่ะ
เพศเมีย สองพัน บาท
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าจะเลือกเองก็ได้นะคะให้ลูกค้าเลือกเองได้ราคาที่ไม่เช็คเพศก็มีนะคะ
ค่ะ
ลองมาคุยกันได้นะคะ ราคาไม่เช็คเพศ
อายุประมาณเท่าไหร่อะกรงเนี้ย
ค่ะ อันนี้ประมาณมีอ่าสิบเดือนถึงปีหนึ่งค่ะ
ค่ะเอารวมรวมกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
มีทั้งเช็คเพศแล้วก็ไม่เช็คเพศนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีหลายอายุด้วยนะ
เดี๋ยวจะเช็คขึ้นอีกเซตหนึ่งค่ะอาทิตย์นี้
ค่ะ
ค่ะ กรงนี้ก็สวยนะคะ มาใหม่
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็มาใหม่ปล่อยบินไว้แล้วเดี๋ยวจะเช็คเพศอาทิตย์นี้ละค่ะ
อันนี้คือสีอะไรคะพี่
ค่ะ อันนี้จะเป็นพวกลูก split ทั้งหลายแหละค่ะ
อ๋อ เป็นสปิต
สีเขาจะแปลกกว่า
ค่ะ
กว่า pineapple สีแปลกกว่า cinnamon ค่ะเป็นตัวลูก
ค่ะ
split ค่ะ แต่ลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าเป็น split อะไรนะคะ แต่ว่าดูจากสีก็รู้แล้วค่ะ ค่ะ ลูกค้าจะมาเลือกชอบเอาไปเอ่อเอาไปไฟกับสีที่ลูกค้าต้องการได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะกรงนี้
กรงนี้อายุหกเดือนค่ะ
ค่ะ
ยังไม่โตเท่าไหร่อ่า
ยังไม่ได้เช็คเพศด้วยใช่ไหมคะ
เผื่อของลูกค้าอายุใกล้ๆกันก็มาจับคู่กันได้ค่ะ
เช็คเพศหรือยังนะคะนี้
ยังค่ะเพิ่งมา
ค่ะ
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
อ่า ถ้าเช็คเพศก็คือถ้าเป็นเพศผู้ หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
ถ้าเป็นเพศเมีย สองพันบาทค่ะ
อ๋อราคาเท่ากัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็อีกกรงหนึ่งนะคะเพิ่งเข้ามา
ค่ะ
อันนี้อายุสิบเดือนค่ะ มีหลายสีค่ะ
ค่ะ
เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าอยากทราบเพศ เดี๋ยวทางร้านเช็คให้ค่ะ ถ้าเป็นเพศผู้
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทพร้อมใบ ถ้าเป็นเพศเมีย สองพัน บาทพร้อมใบค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
เหมือนเชื่องไหมเนี่ยกรงเนี้ย เหมือนนิ่งๆอ่ะ
ไม่ไม่เชื่องนะคะ
อ๋อเหรอ ไม่ค่อยหลบเลยอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ มีนกโตอยู่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยโต
อ๋อ
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยโตแดงด้วยสวยๆอ้วนๆสไปเดอร์แมน
ค่ะ <laughs> เหมือนจะไม่ค่อย
ก็เราถอดถาดข้างบนเขาก็เลยไปคุยกับนกข้างบน
ตกใจ อ๋อ อันนี้จะคุยกันกรงบนกับกรงล่างคุยกัน
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
กินชีสเยอะมากวันนี้
ค่ะนี่ก็อ้วนๆตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
ค่ะ
แต่อายุมากกว่ากรงเมื่อกี้นิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะนี่ sun นะคะ เพศผู้เมียนะคะ
ค่ะ
เพศเมียจะอายุมากกว่านิดนึงนะคะ ถ้าลูกค้ามีจะมาสลับคู่ หมายถึงเรามีเพศผู้ให้เลือกอีกนะคะ จะเปลี่ยนตัวผู้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ตัวผู้น่าจะอ่อนกว่า
แต่อันนี้ทางร้านก็คือจับคู่ไว้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ นกประมาณอายุเท่าไหร่นะ
อ่าสามปีค่ะเพศเมียแต่ตัวผู้อ่ะน่าจะไม่ถึงค่ะ
อ๋อสามปีค่ะ ค่ะ
ตัวผู้น่าจะสองปี
แล้วราคาล่ะคะอันนี้
อันนี้เอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
ถ้ารับเป็นคู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าแยกล่ะคะพี่แยกไหมมีแยกไหมคะ
ถ้าแยก ถ้าตอนนี้ไม่ได้แยกเลยค่ะเพราะว่า
มีเศษไหมตัวเมียไม่มีไหม
อ่าแยกแยกเศษผู้
ค่ะ เพศเพศเมียหายาก
<laughs> เพราะว่าตัวผู้เกินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพศเมียขาดกันนะนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นขอแยกเพศผู้ได้
เพศ ค่ะแต่ถ้าจะใช้เพศผู้มาได้เลยนะคะเช็คเพศให้แล้วค่ะมีหลายตัวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเพศผู้ราคาเท่าไหร่คะถ้าตัวเดียว
เอ่อคิดลูกค้าราคาพิเศษค่ะเอ่อเปิดอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ
ค่ะเพศผู้นะ
อ่าลูกค้าก็ต่อรองได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะเพศผู้ลูกค้าจะสลับกับคู่เมื่อกี้ก็ได้นะคะ
อ่า อ๋อเพศผู้มีประมาณกี่ตัวพี่
ใช่ค่ะ เพศผู้ที่พร้อมทำก็คือหนึ่ง สองตอนนี้สองหน่วยที่ใช้ได้เลยค่ะ
ตัวนู้นจะเหลือง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเนี่ย
ตัวนั้นใช่ค่ะตัวนั้นจะ หางเหลืองมาก
หางเหลืองมากใช่ไหม
ใช่
ค่ะอันนี้ก็คือพร้อมทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพศผู้ก็สามารถแบ่งได้นะ
แบ่งได้ค่ะตัวเพศผู้แบ่งได้เลยค่ะ
ค่ะ
เพศผู้เยอะ อันนี้เพิ่งมาเลยนะคะตัวที่เดี่ยวๆนี้คือตัวผู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพัน
ค่ะน่ารักอ้วนๆเลยค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่นะคะพี่นี้
อันนี้นกพร้อมทำแล้วค่ะ
นกพร้อมทำค่ะ
ค่ะใช้ได้เลยค่ะ
<laughs> เพิ่งมาเลยตัวอ้วนๆสวยๆเลยนะ
เดี๋ยวลูกค้ามาแบ่งให้นะคะ
ค่ะ
แก้มใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ครับกรงล่างนี่เป็นผู้เมียนะคะ
ค่ะ
ถ้าไปเป็นคู่ได้เลยนะคะเอาไปใส่รังได้เลยค่ะ
ค่ะ
คู่นี้ สองพัน บาทนะคะ
อันนี้คือเขาเข้าคู่กันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคู่กันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
พอดีลูกค้าเพิ่มเติมนกอื่นก็จะแบ่ง
อ๋อแบ่ง
แบ่งบางอันออกมาเพราะว่าไม่ได้เพิ่มกรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น่ารักค่ะตัวใหญ่สีสวยเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาหารนะคะมีของแทะเล่นค่ะ
ค่ะ อ่า
อ่าจะมีลูกสนแทะเล่นนะคะแล้วก็จะมีลูกวอลนัทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกระดองปลาหมึกแคลเซียมค่ะ
ค่ะ
ลูกบอล
ค่ะของเล่นนก
ค่ะแล้วก็จะมีของเล่นมีชิงช้ามีกระเช้า
เยอะเลยอ่ะ
กะลานี้อ่าสามารถแต่งกรงได้นะคะน่ารักมาก
ค่ะ
ค่ะถ้ากรงเล็กกรงใหญ่ใส่ได้เลยค่ะดัดแปลงได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะจะมีกะลากะลาสองรูอันนี้ทำให้ไม่อบนะคะ ใส่ที่นอนข้างในก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะน่ารักแล้วก็จะมีลูกสนให้แทะเล่นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ลูกสนนี่นกแท้ได้ทุกสายพันธุ์ไหมพี่
น่ารัก ใช่ทุกทุกสายพันธุ์เลยค่ะ
ค่ะของเล่นเยอะมาก
ค่ะค่ะแล้วก็จะมี มีเปลน่ารักเปลไม้อ่าเป็นงานธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
จ้ะ จะมีชิงช้าคอรับเล็บน่ารักเนี่ยค่ะรับเล็บได้ด้วยค่ะจิ๋วๆนะคะสำหรับกรงจิ๋วๆอันนี้ก็จะมีแทะเล่นนะคะ
เอาไว้รับเล็บ ค่ะ แทะลูก
ใช่ค่ะรับปากรับฟันคลายเครียดค่ะแล้วก็แต่งกรงให้สวยงามได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็แทะได้เหรอคะพี่ อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือบวบใยบวบค่ะ
บวบ อ่าแทะได้
จากธรรมชาติหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาก็สามารถแทะได้
ใช่ใช่ค่ะน่ารักค่ะ
ค่ะ
จะมี กระชูจิ๋วสำหรับกรงใบมินินะคะ
ค่ะ
ค่ะ มีหลายสีให้เลือกน่ารักเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีค่ะ
เยอะมากค่ะ
แล้วก็จะมีคอนไม้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารด้วยนะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นอาหารหลากหลายต่างๆ
ค่ะ
อ่าครึ่งโลหนึ่งโลหรือแพ็คเล็กแล้วก็กระปุกจิ๋วค่ะ
แบ่ง ค่ะ ค่ะ
ค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
กระปุกนี่ประมาณเท่าไหร่นะคะพี่
อ่ายี่สิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับนกเล็กนะ
จ้า ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแบ่งจิ๋วๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีเปยักษ์นะคะ เปยักษ์
ค่ะ
จ้ะ เปยักษ์เนาะ
เป
จ้า
ค่ะ ราคาเท่าไหร่พี่เปเนี้ย
เปนี้สองร้อยบาทค่ะ เปยักษ์เลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ใหญ่มากสองร้อย
จ้า
ค่ะ มีอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่นนะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ครบหมดอ่ะ
ค่ะจะมีหลอด
ค่ะ
มีสายป้อนนะคะ
ค่ะ
อ่า มีสายยาง อันนี้ลูกค้าไปใส่เองก็ได้นะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะมีสายสลิงพร้อมสายป้อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีครบเลยค่ะ
ค่ะ เยอะเลยค่ะ ค่ะ
ข้างในก็จะมีเป็นรังเพาะเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นบ้าน
เป็นบ้าน
ค่ะ
ค่ะ เยอะเลยอ่ะ
ค่ะ จะมีบ้านเล็กบ้านใหญ่ จะมีสะพานลับเล็บค่ะ
ค่ะ
จะมีหนาม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีคอนเซ็ตที่เอาไว้ฝึกนกเชื่องค่ะ
ค่ะ
จ้า แล้วก็จะมีบ้านกะลาสำหรับนกหางสั้นๆจิ๋วๆนะคะ แล้วก็สะพานของเล่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านรูบ้านเปิดค่ะ
เยอะเลย
กะลาเปิดจ้า
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะพี่
ค่ะเปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ ร้านก็จะอยู่ในซอย
จ้ะ
เขาเรียกซอยอะไรพี่อันเนี้ย
อันนี้อันนี้จะตรงทางเข้าคือกรงถาวรนะคะ เข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ
ด้านในจะมีร้านนกอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ติดกับร้านลุงชัยร้านเบิร์ดบีดนะอยู่ซอยเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ร้านป้านัน
ใช่
ร้านเปิดทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีทั้งนก มีอาหาร มีอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
รายละเอียดการส่งก็ลองติดต่อสอบถามกับทางร้านดูนะคะ
ใช่ค่ะค่ะทักมาในเบอร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ เพจหรือว่า เฟซบุ๊ก ได้ลงบ้างไหมพี่ตอนนี้อัปเดตไหม ไม่ได้ลง
ค่ะ จะมี story นิดนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าแม่แม่ค้าทำกันสองคนนะคะ
ค่ะ <laughs> แม่ค้าไม่มีเวลาลง เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ
<laughs> จ้า
ช่องทางการติดต่อของร้านก็ดูได้ที่เพิ่มเติม ใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิป
ค่ะ
เบอร์สามารถ
ค่ะ
add ไลน์ได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะ
เบอร์ add ไลน์คุยกันได้นะค่ะ
ค่ะ จะมี ไอดี ลูกค้าโทรมาก่อนนะคะ เราค่อยขอ
ค่ะ
ไอ ดี ทางร้านนะคะ
ค่ะ
จ้าจะมี ไอ ดี ไลน์เนาะ